สำหรับ Gear Set Hotshot ที่ถูกปล่อยออกมาพร้อมกับ Season สิบเอ็ด Year สี่ นี้นั้น ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็น Gear Set ที่จะทำให้ผู้เล่นสาย Sniper สามารถเล่นได้ง่ายขึ้น เพราะมันให้ทั้ง buff ในเรื่องของฝั่ง Headshot Damage Bonus Armor แถมยังเติมกระสุนใน magazine ให้กับเราอีก ถ้าเราสามารถทำให้ condition ต่างๆ เหล่านี้มันติดได้ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดมันมีอยู่ สอง เรื่องด้วยกันที่อยากจะให้โน้ตไว้ อย่างแรกนั่นคือถึงแม้ว่าวิดีโอนี้จะได้ตั้งชื่อไว้ว่าเป็น Mantis Hotshot Gear Set ก็ตาม แต่ว่าปืน Sniper Rifle เราสามารถสับเปลี่ยนจาก Mantis เป็นปืนอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็น Nemesis หรือรวมไปถึงปืน High End หรือว่าปืนทอง Sniper ธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกัน และเรื่องที่สองนั่นคือในส่วนของค่า stat ที่ใช้เรายังคงคอนเซปต์เดิมไว้ในการ build ให้ง่ายที่สุด โดยการพึ่งค่า stat เพียงแค่บรรทัดเดียวที่เราต้องใช้ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นไงเราไปดูกันเลยครับ สำหรับเรื่องแรกที่เราต้องมาดูกันแน่นอนครับ นั่นก็คือในส่วนของ Gear Set Bonus ที่เราจะได้ เมื่อเราใส่ Hotshot ครบ สอง ชิ้น เราจะได้ Marksman Rifle Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ Weapon Handling สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเราใส่ครบ สาม ชิ้น เราได้ Headshot Damage เพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อเราใส่ครบ สี่ ชิ้น เราได้ Talent ที่มีชื่อว่า Headache สำหรับคอนเซปต์ของ Talent Headache มันคือเราจะต้องยิงโดนหัวศัตรูติดต่อกันเรื่อยๆ โดยที่เราไม่พลาดเพื่อที่เราจะได้โบนัสต่างๆ หลังจากที่เรายิงโดนศัตรูด้วยหัวนัดแรกนั้น เราจะได้ Headshot Damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับนัดที่ สอง ที่เรายิง และสำหรับนัดที่ สอง ที่เราสามารถยิงโดนหัวศัตรูติดต่อกันได้ เราจะได้ Armor เพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเกราะเราเต็มอยู่นั้นมันจะให้เป็นโบนัส Armor ซึ่งจำนวนโบนัส Armor สูงสุดที่มันจะให้ได้มันจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max Armor ที่เรามี และถ้าเราสามารถยิงโดนหัวศัตรูติดต่อกันเป็นนัดที่ สาม มันจะเติมกระสุนใน magazine ของปืน Sniper Rifle ให้กับเรา และทุกๆ ครั้งที่เรายิงโดนหัวศัตรูติดต่อกันจากนัดที่ สี่ เป็นต้นไปนั้น มันจะให้โบนัสทั้ง สาม อันที่เราได้พูดถึงไปกับเราจนกว่าเราจะยิงพลาด สิ่งนี้ผมอยากจะไฮไลท์ไว้ก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ นั่นคือในส่วนของ Talent Determined Talent นี้มันบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฆ่าศัตรูด้วย Headshot ได้นัดต่อไปมันจะการันตีให้เลยว่ามันจะเป็น Headshot ไม่ว่าเราจะยิงโดนหัวศัตรูหรือไม่ก็ตาม ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจสำหรับ Talent นี้นั่นคือในนัดที่ สอง ที่เรายิงโดนศัตรู ถึงให้เราไม่ยิงโดนหัวศัตรูก็ตาม แต่ศัตรูมันตายไปนั้น มันยังนับเปรียบเสมือนเราได้ฆ่าศัตรูโดยการยิงหัวทำให้เราสามารถเลี้ยง buff Determined ให้อยู่กับเราได้เรื่อยๆ และเมื่อ Talent Determined มันยังนับว่าเรายังฆ่าศัตรูด้วย Headshot อยู่เรื่อยๆ Gear Set Hotshot มันก็ยังนับว่าเรายังยิงโดนหัวศัตรูอยู่เรื่อยๆ เช่นเดียวกัน การทำงานควบคู่กันแบบนี้สำหรับ Talent Determined กับ Gear Set Hotshot มันจะทำให้เรามีความจำเป็นที่จะต้องยิงโดนหัวหรือว่าฆ่าศัตรูด้วย Headshot เพียงแค่นัดแรกนัดเดียว และนัดที่เหลือถ้าเราสามารถฆ่าศัตรูได้ด้วยกระสุนนัดเดียวนั้น เราจะยิงตรงไหนก็ได้ของศัตรู Gear Set Hotshot มันก็ยังนับ buff โบนัสให้กับเราอยู่ การทำงานตรงนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากจะให้โน้ตไว้ด้วยครับ ซึ่งสำหรับในส่วนของ build ที่ได้จัดมานั้น เนื่องจากเราต้องการ Gear Set Bonus สี่ ชิ้น มันเลยมีความจำเป็นที่เราจะต้องถอด Fox Prey หรือ Contractor's Glove ออกเพื่อให้ Gear Set มันทำงาน โดยการใส่ให้ครบ สี่ ชิ้น ในส่วนของ Talent เรายังคงไว้เหมือนเดิมกับ Sniper ที่เราเคยทำมาตลอด นั่นคือในส่วนของ Headhunter ที่เสื้อ และ Vigilance ที่กระเป๋า สำหรับ brand set ที่เลือกใส่มาในเคสนี้เราไม่ได้เลือกใส่ Providence Defense Brand Set หรือว่า Aradi Holdings แต่เราเลือกใส่มาเป็น Hasberg Guard Brand Set เป็น brand set ใหม่ที่ถูกปล่อยมาพร้อมกับ Season สิบเอ็ด สาเหตุมันเป็นเพราะว่าในส่วนของ Marksman Rifle Damage ที่มันให้มันให้สูงกว่า Aradi Holding ห้าเปอร์เซ็นต์ Marksman Rifle Damage ที่มันให้มันให้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ Aradi Holdings มันให้อยู่เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Talent Perfect Headhunter กับ Headhunter ธรรมดาถามว่ามันมีความแตกต่างกันไหมในเคสนี้ที่เราจะเอามาใส่ ผมต้องบอกเลยว่ามันไม่มีความแตกต่างกันเลย เพราะในส่วนของ Talent Perfect Headhunter เองนั้น Damage ที่มันให้เพิ่มมันจะให้เพิ่มกับนัดต่อไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าว่าจำนวน cap มันอยู่ที่ แปดร้อย และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ระหว่าง Perfect และไม่ Perfect เพราะฉะนั้นการที่เราเลือกใส่ Headhunter ธรรมดานั้น เราสามารถเลือกไปใส่เอา Brand Set ที่เพิ่มค่า stat ในฝั่งของ Damage ให้เรามากกว่า Walker Harris The Chain Killer ที่มันให้ Weapon Damage เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าว่าทางฝั่งของ Perfect Vigilance กับ Vigilance นั้น ข้อแตกต่างของมันคือระยะเวลาของ debuff หลังจากที่เราโดน damage Perfect Vigilance มันจะอยู่ที่ สาม วิ แต่ถ้าว่า Vigilance ธรรมดามันจะอยู่ที่ สี่ วิ ซึ่งในเคสปกติทั่วไปผมจะขออนุญาตแนะนำเป็น Perfect Vigilance แต่ถ้าว่าเนื่องจาก build ในครั้งนี้เราเลือกใช้กับ Mantis ซึ่งมันมีการทำงานกับ Decoy มันเลยทำให้เราจะไม่ค่อยโดน damage เหมือนกับการใช้ควบคู่กับ Nemesis แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสำหรับในเคสนี้เท่านั้น Vigilance เราสามารถเอามาใส่แทนได้ และในส่วนของค่า stat ที่ผมได้บอกไว้ตอนต้นว่าเราใช้เพียงแค่บรรทัดเดียวเพื่อความง่าย นั่นก็คือค่า stat headshot damage เราจะใส่เข้าไปทุกชิ้นส่วนที่เราสามารถใส่ได้ รวมไปถึงช่อง mod ของเราด้วย ซึ่งโดยเคสทั่วไปการที่เราจะได้ headshot damage ในบรรทัดเดียวของ brand set เราสามารถหาได้ง่ายมาก อย่างเช่น Aradi Holdings หรือ Providence Defense Brand Set แต่ถ้าว่าในเคสนี้เราได้เลือกใส่มาเป็น Hasberg Guard Brand Set ซึ่งมันโดน fix core attributes ไว้ว่าเป็น armor เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปหาค่า stat attribute สองบรรทัดให้มันตรงเป็นคอแดงอย่างที่เราต้องการได้ มันจะค่อนข้างยากกว่า Aradi Holdings กับ Providence เพราะเราจะต้อง recalibrate core attributes จาก armor เป็น weapon damage และด้วย core attributes ที่โดนล็อกมากับ Hasberg Guard Brand แบบนี้ การที่เราเลือกเล่นเพียงแค่ headshot damage เพียงบรรทัดเดียวนั้น มันจะทำให้เราสามารถหา brand set ใหม่นี้ได้ง่ายขึ้น และเร็วขึ้น เร็วกว่าการเลือกใช้ค่า stat แดง สอง บรรทัด อย่างเช่น critical hit chance headshot damage หรือว่า headshot damage critical hit damage แบบนี้เป็นต้น และสำหรับผู้เล่นใหม่การทำงานของปืน Mantis มันอยู่ใน talent ที่มีชื่อว่า In Plain Sight talent นี้มันบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา scope และเล็งที่ศัตรู มันจะบอกว่าศัตรูเห็นเราหรือไม่เห็นเรา และถ้าเราสามารถยิงโดนหัวศัตรูหรือจุดอ่อนของศัตรูกับศัตรูที่ไม่เห็นเรา เราจะได้ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบ Amplify และถ้าเราสามารถฆ่าศัตรูด้วย Headshot ได้ มันจะทำการ reset skill decoy ของเรา และถ้า decoy ของเราทำงานอยู่หลังจากที่เราฆ่าศัตรูด้วย Headshot ได้ buff ในการ reset decoy ตรงนี้มันจะอยู่กับเราจนกว่า decoy ที่เราใช้งานอยู่ มันจะหมดเวลาลงทำให้เราสามารถใช้งาน decoy ได้ตลอดเวลา โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่ง skill tear หรือ skill haste เลย ทีนี้เรามาถึงเรื่องสุดท้ายอยากจะพูดถึงนั่นคือเปรียบเทียบระหว่าง Gear Set Hotshot กับ build เก่าที่เราได้เคยทำกันเอาไว้ นั่นคือในส่วนของไพ่สาม Aradi Holdings หนึ่ง Providence หนึ่ง ว่าอันไหนมันสามารถทำ damage ได้มากกว่ากัน สุดท้ายออกมาแล้ว damage ที่เราได้มันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากระหว่าง สอง ชุดนี้ แต่ถ้าว่าสิ่งหนึ่งที่ Gear Set Hotshot มันสามารถให้กับเราได้ นั่นคือการเติมกระสุนใน magazine ทำให้เราไม่จำเป็นต้อง reload เลย ซึ่งการที่เราไม่จำเป็นต้อง reload เลยกับปืน Sniper Rifle ที่มีกระสุนใน magazine น้อยอยู่แล้วนั้น มันจะทำให้เราสามารถฆ่าศัตรูได้เร็วขึ้น ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเราจะสามารถเคลียร์ห้องแต่ละห้องได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะเราไม่จำเป็นต้อง reload ปืนเลย และโดยการทำงานที่เราได้พูดถึงไปทั้งหมดของ Gear Set Hotshot มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมอยากจะมาไฮไลท์ Gear Set Hotshot ตัวนี้ ให้สำหรับผู้เล่นสาย Sniper Rifle ให้ลองเล่นดูเอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Gear Set Hotshot ใช้คู่กับ Mantis กับผมทาเคชิในวันนี้ไงขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมกันอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe เดี๋ยวพบกับผมทาเคชิใหม่ในคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงนี้กราบสวัสดีครับ